สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ได้ Forest Cream สดแล้วพี่นี้ก็ลองทำทีมให้เพื่อนๆดูเนาะโดยทีมนี้น่าสนใจมากนะครับมันค่อนข้างที่จะถอดสมองมาก ชนะทีมหลายๆทีมโดยเฉพาะทีมคุกกี้ไวเบอรี่ด้วยนะ ใครที่อยู่ใน tier ประมาณสัก 1,500 2,000 สามารถใช้ทีมนี้ไต่มายัน Grand 3ได้เลยนะหรือ Grand 2หรือ Grand 1ได้เลยเมื่อวานเนี่ยพี่นิกมีโอกาสไต่จาก 1,300เนี่ยขึ้นมา top 100ได้แบบง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะทีมนี้ก็เป็นทีม 212 นะครับ เทพอัศนีฟีนองเซียป้าป่าดาโกโก้นะครับแล้วก็ มิสซิกฟาวแล้วก็น้อง ครีมสดฟอเรสครีมสดนะครับสมบัติเป็นนาฬิกานกหวีดแล้วก็ตัวตำราคือโดยคอนเซปต์ทีมเนี่ย จะพยายามเหมือน สูงสุดคืนสู่สามัญหรือกลับไปเป็นรูปแบบเดิมอ่ะเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับเราจะให้ตัว นกหวีดเนี่ยลงตัว เทพอัศนีกันแต่ว่าหลังๆเนี่ย มันจะมีคุกกี้ damage เนี่ยอย่างเช่นลิลลี่ฟอสควีนสตาร์ดัสและอื่นๆเนี่ยนะครับมารับตัวนกหวีดแทนกับป้าป่าใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวเทพอัศนีไม่ได้รับนกหวีดแล้วก็เล่นในรูปแบบของเทพอัศนีโดย skill ของเขาแทนนะแต่รอบนี้นะครับจะกลายเป็นป้าป่าเนี่ยเป็น damage หลักนะครับแล้วก็เทพอัศนีเนี่ยเป็น damage รองรับนกหวีด2ตัวเนาะ พอป้าป่าเป็น damage หลักปุ๊บพี่นิกก็เลยใช้เป็นนกหวีดตำราเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยออก damage ได้แบบโคตรแรงไปเลยแล้วก็ถึกอยู่แล้วจากตัว buff hypercharge ของป้าป๋านะครับที่ เมื่อมี cri เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ป้าป๋าถึกด้วยนะครับ <coughs> มาดูตัว skill ของน้อง Forest ครีมสดนิดนึงเนาะ Forest ครีมสดนะจะเปลี่ยนร่างเป็น Forest นะน้องเนี่ยเป็นคุกกี้ที่มี0ดาวนะครับก็ถึกมากนะครับ เมื่อเปลี่ยนร่างไปเป็น Forest เนี่ยน้องจะช่วยฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นระยะนะครับแล้วก็มอบ buff เพิ่มความเสียหาย cri อันนี้ดีมากนะครับ buff อัตรา cri อันนี้ก็ดีมากๆนะครับจะทำให้ป้าป๋าถึกทำให้เทพอัศนีเนี่ยใช้ skill ได้แบบแรงขึ้นเพราะว่าทุกครั้งที่ทุกๆ critical ที่บวกเพิ่มเนี่ยจะทำให้เทพอัศนีเนี่ย ได้รับตัว ความเสียหายจากธาตุสายฟ้าแรงขึ้นนะแล้วก็ buff ลดความเสียหายด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเกาะติดคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุด1ตัวนะครับ ยกเว้นคุกกี้ที่มีเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันพิเศษหรือคุกกี้พวก special อ่ะเพื่อนๆเยติสแนปอะไรพวกเนี้ย BTS เนี่ย แล้วก็มอบ buff ผ้าพันคอนุ่มนิ่มให้แล้วเปลี่ยนร่างกลายมาเป็น Forest ครีมสดดังเดิมนะ ก็จะมีหลักๆเลยคือ เปลี่ยนร่างเป็น Forest นะครับแล้วก็ไปหามอบ buff ให้เพื่อนนะแล้วก็ไปเกาะติดคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดแล้วก็หลังจากนั้นก็มอบ buff ผ้าพันคอนุ่มนิ่มให้หลักๆคือประมาณนี้นะ รวมถึงเนี่ยเขาจะมอบ buff ลด debuff ให้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็นอกจากเนี้ยจะวิ่งไปหาคุกกี้ อันนี้คือ phase 2นะ phase แรกคือไอตัวด้านบน phase 2คือเขาใช้ skill เสร็จเขาจะกลับมาที่เดิม แต่นะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมติดเงื่อนไขเลือดตามนี้ จะวิ่งไปหาเพื่อนคุกกี้เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตต่ำกว่าอัตราที่กำหนดทันทีก็คือ 50% นะครับแล้วเปิดใช้ buff เพื่อนรัก โดย buff เพื่อนรักเนี่ยจะมอบผ้าพันคอนุ่มนิ่มให้ แสดงว่าแน่ชัดเลยคือผ้าพันคอนุ่มนิ่มเนี่ยจะให้คุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดแล้ว แล้วก็ให้คุกกี้ที่มีเลือดต่ำกว่าอัตราที่กำหนดหรือ 50% เนาะ ประมาณนี้ และจะไม่สามารถใช้ skill ได้ชั่วครู่ระหว่างที่พุ่งไปหาคุกกี้ตัวนั้นนะครับ ซึ่งฟอเรสต์ครีมสดเนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายในระหว่างที่เปลี่ยนร่างเป็นฟอเรสต์หรือน้องวิบวับได้ ข้อนี้คือข้อดีที่ทำให้ตัวฟอเรสต์ครีมสดที่มีศูนย์ดาวเนี่ยสามารถตายยากได้นะครับ อ่ะการฟื้นฟูของน้องนะครับ ฟื้นฟู 55% ของพลังโจมตี แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 25.8% ของพลังโจมตีทุก 1 วินาน 7 วินาที ก็คือจะมีการฟื้นฟู 2 รูปแบบ แบบทันที่ 55%แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ 25.8%ทุก 1 วินาน 7 วินะการลดความเสียหายนะครับจะให้ถึง 10%นาน 14 วิเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราคีตรงเนี้ยให้คิดไว้อย่างนี้เลยนะว่าถ้าเกิดลงเล่นกับเทพอัสนีเทพอัสนีจะตีแรงขึ้นเนาะจึงเกิดมาเป็นทีมนี้แหละเพื่อนๆ แล้วก็เพิ่มความเสียหายคลิอีกนะครับ 25%ซ้อนทับสูงสุด 1 อันนะครับประมาณนี้ ต่อไปคือ buff ผ้าพันคอนุ่มนิ่มนะ buff ผ้าพันคอนุ่มนิ่มเนี่ยบอกก่อนนะจะแจกอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกคือตอนน้องใช้ skill ไปหาคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะจะมอบให้ 1 อันเลย รูปแบบที่ 2 คือเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังน้อยกว่า 50%น้องเนี่ยจะพุ่งออกไปเลย โดยที่น้องไม่ต้องใช้ skill นะ มันเป็นเงื่อนไขคล้ายๆคุกกี้เซเลรี่ครับ เวลาเก็บ stat ครบ 21 ปุ๊บจะ heal แล้วก็ล้าง buff ทันทีอ่ะไอตัวนี้คล้ายๆกันครับผม ถ้าเลือดเพื่อนต่ำกว่า 50 ปุ๊บน้องใช้เลย ไม่ต้องรอ cool time ครบเลยนะ โดยผ้าพันคอนุ่มนิ่มที่ให้เนี่ยนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีถึง 40%เพิ่ม14 วินะครับเพิ่มความเสียหายคลิให้ 20%ลด debuff 30%ฟื้นฟูให้อีกนะครับ 28.9%ของพลังโจมตีทุก 2 วินาน 14 วิก็คือ 7 ครั้งนะครับ ลด debuff ให้ตัวเองอีก 20%หมายความว่ายังไง คุกกี้ที่มี damage สูงสุดที่น้องใช้ skill แล้วไปฝากตั้งแต่แรกก็จะได้พลังโจมตีเพิ่ม ได้เพิ่มความเสียหายคริจาก skill อีกก็คือพี่นิกให้ป้าป๋ารอบนี้นะก็คือจะได้เพิ่มความเสียหายคริอีก 20%พลังโจมตีเพิ่มอีก 40% เนาะลด debuff 30%ฟื้นฟูในจังหวะที่ 3 จังหวะแรกคือการที่เขาใช้ skill 55% ตรงนี้ แล้วก็ต่อเนื่องอีก 25.8% ตรงนี้ แล้วก็มีผ้าพันคอนุ่มนิ่มให้อีก 28.9% ตรงนี้เป็นต่อเนื่องก็คือน้องจะ heal ในหลาย step มาก แล้วก็ลด debuff ให้กับตัวเองเนาะ ต่อไปคือ buff เพื่อนรัก เพื่อนรักเนี่ยจะเปิดใช้อัตโนมัตินะครับ กับคุกกี้ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50%โดยจะมอบโล่พลังชีวิตให้ 100%นะครับเลยเนาะของพลังชีวิตสูงสุด นาน 2 วินาทีนะครับ ฟื้นฟู 15%ของพลังโจมตี 1%ของพลังชีวิตที่เสียไปเนาะแล้วก็ cool time เพื่อนรักเนี่ยอยู่ที่ 16 วิเอาง่ายเพื่อนรักเนี่ยจะออกไปเรื่อยๆทุกๆ 16 วิ ถ้าออกไปแตะคุกกี้ตัวหนึ่งที่มีพลังต่ำกว่า 50%แล้ว น้องจะ cool time 16 วิถึงจะออกไปได้นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือดน้อยหมดเลือดน้อย 4 ตัว ต่อกันเนี่ยน้องจะออกไปตลอดไม่ใช่นะครับอ่ะแต่ข้อดีคือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมเรามีพลังชีวิตต่ำกว่า 50%เนี่ย น้องวิ่งออกไปปุ๊บน้องมอบโล่ให้เลย 100%อ่ะทำให้เหมือนเป็นการ save ชีวิตเขาถูกไหม ของพลังชีวิตสูงสุดนาน 2 วินะแล้วก็เดินไปฟื้นฟูนะครับในจังหวะที่ 4ถูกไหมจากจังหวะแรกคือตัวนี้ 2 คือตัวนี้ 3 คือผ้าพันคอนุ่มนิ่มเนาะแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ อ่ะก็คือกลายเป็น 3 ใช่ไหม กลายเป็น 4 ขออภัยกลายเป็น 4 นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย buff เพื่อนรักเนี่ยฟื้นฟูรอบหนึ่งแล้วหลังจากได้เพื่อน buff เพื่อนรักแล้วเนี่ยน้องจะมอบผ้าพันคอนุ่มนิ่มให้กับตัวคุกกี้ที่มีเลือดต่ำกว่า 50% อีก ก็คือใครที่มีเลือดต่ำกว่า 50%น้องจะให้ทั้งเซตนี้ ถึกขึ้นก็คือมีโล่ใช่ไหมครับ ฟื้นฟู แล้วดันไปให้ผ้าพันคอนุ่มนิ่มอีก ก็จะฟื้นฟูอีก คุกกี้ที่มีเลือดต่ำกว่า 50%ก็จะได้พลังโจมตีกับความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันคือการชิ่งกันเลยคุณ นะครับเนาะก็ค่อนข้างดีมาก โดยการฟื้นฟู 15%ของพลังโจมตีเนี่ยนะครับต่อ 1% ของพลังชีวิตที่เสียไปนะ หมายความว่าเป็นการฟื้นฟูแบบทีเดียวที่อ้างอิงพลังชีวิตของ เพื่อนร่วมทีมของน้องนะครับ ก็คือคล้ายๆกับแบบ ออกไปปุ๊บสร้างโล่ให้ปุ๊บแล้วเลือดเต็มหลอดเลยจะเป็น feel ประมาณนั้นเลยเนาะ หมายความว่าคุกกี้ที่มีพลังชีวิตต่ำสุดตรงนี้จะได้การ heal ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ สรุปเลยน้องเนี่ยเป็นคุกกี้ที่ตายยากมาก เพราะว่าใช้ skill แล้วก็สามารถวิ่งออกไปหาเพื่อนได้แบบวิบวับได้ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆก็เลยตายยากสำหรับการเล่น น้องเนี่ยโดยที่ไม่ใช้ลดความเสียหายได้เลยเนาะ คราวนี้ท็อปปิ้งเป็นยังไงนะครับตัวเทพอัสนีนะครับใส่ cri ล้วน cool time 8 ลดความเสียหายเยอะที่สุด แล้วก็ critical เยอะที่สุดเนาะจะได้ตัว buff จากน้องมาอีกนะครับ ฟินองเซียเป็น cool time ล้วนนะครับ cool time แนะนำ 33% ขึ้นไปนะครับลดความเสียหายขอแบบ 40% ขึ้นไปเลยนะแต่พี่นี่จะบอกตัวบิสกิตเนาะ ประมาณนี้ ตัวป้าป่าดาโกโก้ cool time ล้วนนะครับ cool time 33% ขึ้นไปเหมือนกัน แล้วความเสียหาย ขอเยอะๆที่สุดนะครับ Mystic Flower ออก 2 วิ 44.5% ขึ้นไป ลดความเสียหายขอเยอะๆ แล้วก็น้องนะครับเป็น cool time ล้วน ลดความเสียหายขอเยอะๆเช่นกันนะครับแล้วก็ cool time เยอะๆนะครับ อันนี้พี่นิกเซตไว้อยู่ที่ 28.5 เพื่อนๆก็เอาใกล้เคียงกัน แต่ขอให้นะครับน้องออกที่ 4 วินะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงนะครับ ตัววินาทีที่ออกนะ โดยจะออกตัวแรกนะครับเป็น Mystic Flower เนี่ย2วินะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะไล่มาเป็นตัวป้าป่าดาโกโก้กับฟีนองเซียอยู่ที่ว่าใครจะออกก่อนนะ3วิเท่ากันนะครับ แล้วจากนั้นมันจะวนมาหลังนะครับเป็นน้องที่4วิ แล้วก็เป็นเทพอัศนีที่4วิปิดท้ายเนาะโดยเทพอัศนีนะครับจะใช้เป็นเพิกเฉยลดความเสียหายนะครับ4ช่องเลย ฟีนองเซียบอกว่าให้ลดความเสียหายเยอะๆนะครับ 40% ขึ้นไปเนาะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีลดความเสียหายในบิสกิตนะครับแล้วก็ติด cool time ไว้สัก2ช่องแบบนี้คล้ายๆกัน ป้าป่าดาโกโก้นะครับเป็น cool time 1ช่องเนาะเพราะว่าป้าป่าทำ3วินะครับที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆทำเพิกเฉยลดความเสียหายเนี่ย3ช่องไปเลยนะครับจะรุนแรงมากกว่าใส่ธาตุมืดเพราะว่าใน arena เพิกเฉยจะดีกว่าธาตุมืดนะ Mystic Flower ตามสไตล์2วิเนาะ ก็เป็นแบบนี้ 15.5% ขึ้นไป ส่วนน้องเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตได้ยืนยาวที่สุดโดนไวเบอรี่ต่อยทีเติมติดคิ ไอตัวบิสกิตไวเบอรี่เพิกเฉย4ช่องน้องตุยเลยอย่างเงี้ย น้องก็จะต้องมีลดเสียหายที่เยอะนิดนึงแนะนำว่าสักในบิสกิตอ่ะ 20% ขึ้นไปจะดีพี่ที่ทำได้แบบ ใกล้เคียงนะครับ มี cool time ให้น้องนิดนึงก็ได้เนาะ โดยลดความเสียหายตรงนี้ขอน้องนะสำหรับน้องขอ 40-45% ขึ้นไปเลยอ่ะเพราะว่า จำไว้อย่างนี้นะน้องยิ่งอยู่ยานที่สุดโอกาสที่รอดในทีมเนี้ยจะสูงมากนะครับ บอกอีกครั้งนะครับว่าทีมเนี้ยเป็นรูปแบบของทีมที่ค่อนข้างถอดสมองเล่นพอสมควรนะ โอกาสแพ้คือ 212 Frost Queen ยืนกลาง 221 Stardust Lily หลักๆจะเป็นประมาณนี้เลยส่วนพวก Wild Berry อะไรประมาณนี้ ชนะสักประมาณ 90% ได้เลยนะเดี๋ยวพี่นิกลองเล่นให้ดูนะมา2กระดานไปเลยปะ อ่ะตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็น Stardust Lily โอกาสแพ้จะสูงนะบอกก่อนนะ ขอให้เจอด้วยจะได้เห็นหลากหลายนะครับ เป็น Lily Frost Queen มาดูกัน สำหรับเพื่อนๆที่คิดที่จะเติมเกมสามารถเข้าไปเติมได้กับทาง CookieLand Shop ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ ก็จะเป็นมิสติกออกก่อนเนี่ยแล้วป้าป๋าเสร็จฟีนองเซียต่อน้องแล้วก็มิสติกนะครับ ตัว ต่อเทพอัศนีเนาะตัวมิสติกฟลาวเนี่ยนะครับตุยก่อนไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วนะฮะ นะครับทีมแรกผ่านไป ลิลลี่ฟอสควีน เขาตึงมากเลยนะเพื่อนๆทีมถัดไปครับผมForest Viberry เรามาดู Viberry กันนะครับ
ปณิธานของข้าจะพุ่งเข้าไป
เดี๋ยวเราจะรีกระดานต่อจากนี้เลยนะครับ มิสติก ป้าป๋าฟินองเซียน้อง แล้วก็เทพอัสนีนะฮะ ตึง ไวเบอรี่เขาจะพังงาหลัง1 นาทีเพื่อนๆ น้องจะต้องถึกมากๆนะครับแต่เราเก็บเขาไปก่อนแล้วคุณ เขาแทบไม่ได้เล่นหรอกเจอไวเบอรี่นี่คือขนมหวานนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพยายามหาทีมหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ลองดูนะ ไวเบอรี่ เดี๋ยวตี เลยมา ทีมนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็นฟอสควีนมีโอกาสแพ้สูงนะลองดู อันเนี้ยทีมนี้แพ้ทางนะครับ แต่ว่าเราตีๆไปเถอะเพื่อนๆมันเจอไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ไม่แน่นะว่า หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปก็คือตุย จะเจอเยอะเลยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะแพ้เสมอไปนะครับมันก็หลายปัจจัยเนาะ นะครับ ใกล้เคียงนะพี่คิดว่าสูสีอ่ะ ถ้าแพ้ก็แบบแพ้แบบเฉียดๆอ่ะคุณ ก็ชนะนะเห็นไหม ก็ไม่ถือว่าแพ้ทางขนาดนั้นนะครับมันแบบสู้คนตึงเกินนะครับอันนี้ ถัดไปครับผม ขอให้เจอซาร่าลิลลี่นะครับมันแพ้ทางจะได้เพื่อจะได้เห็นภาพ อันนี้ไวเบอรี่อีกรอบมาเป็นไง แค่หนึ่งก็ยังใช้ไวเบอรี่กันอยู่นะครับเพื่อนๆ รีบเล่นก่อนโดนแก้ทางนะเพื่อนๆเวลาพี่นิกปล่อยอ่ะ ไวเบอรี่เขาถ้าเกิดไม่แรงมากเราชนะนะครับ ถ้าแรงมากเราแพ้ ต่อยติดขี้ทีเพิกเฉยแบบสุดๆอะไรเงี้ย อันนี้ถึงแม้น้องจะตุยก่อนแต่ว่า3ตัวหน้าเรา ประคองได้นะครับก็ชนะเหมือนเดิมนะ อุ้ยน้องมีฟอเรสว่ะคุณ ฟอเรสก็ยังไม่ตุยเหรอโอ้แปะฟอเรสหนู เออ นะฮะ อาจจะพี่นิกหาอีกสักทีมหนึ่งที่เป็น2-2-1ปิด2กลางนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพทีมที่แพ้ทางจังเลย มีไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ชนะนะครับแบบนี้ชนะนะถ้าเป็นเทพอัสนี อันนี้ชนะนะมันจะมี ฟินองเซียป้าป๋าสตาร์ดัสลิลลี่แล้วเขาปิด2กลางไอตัวเนี้ยระวังดีๆนะแพ้นะ เนาะก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าตัว อัปเดตที่แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เปิดตัวเกมใหม่ของ Kingdom ด้วยนะครับก็เลยจะต้องบริหารเวลานิดนึงเนาะ ยังไงขอให้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการเล่น Arena Season นี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย